Ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
You can't say no.
Bloodbath.
Haven't you learned?
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
You can't say no.
Ultimate.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าตัว sinestrea นะครับ assasin นะครับ ในเกมนี้นะครับเราจะออกมาเป็นของครินะครับ 3 ชิ้นนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เจ้าตัว sinestrea เนี่ยตีติด cri ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ
I had a family
แล้วก็รูนที่เรา ใส่มานะครับเป็น
once upon a time.
Rampage 10 นะครับ Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 นะครับ ในเกมนี้ที่เราเลือกมาเป็นรูนนี้ก็เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Rampage เนี่ยเวลาเราตีติด cri นะครับ มันจะเพิ่มความแรง critical ให้เรานะครับ 36%เลยนะครับ ซึ่งในช่วงกลางเกมหรือว่าช่วง late game เนี่ยทำให้เจ้าตัว sinestrea เนี่ยมันตีแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ
I'm the only Moira. Just me.
แล้วก็ของในเกมนี้ที่เราออกมานะครับ ก็จะเป็นของ cri 3 ชิ้นนะครับ ตอนเริ่มเกมมานะครับ เราสามารถเลือกฟาร์มได้นะครับ ว่าเราจะเลือกฟาร์ม buff แดงก่อนหรือว่า buff ฟ้าก่อนจะจบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในเกมนี้นะครับ ฝั่งเขามา invade buff เรานะครับ เราก็ฟาร์ม buff เสร็จปุ๊บ buff แดงเสร็จปุ๊บเราก็รีบมาเติมเพื่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งเขาเนี่ยมาสามารถแย่ง buff เราได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ฝั่งเราเนี่ยมีมาคุม buff ให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับ ถ้าต้นเกมเนี่ยเขามา invade buff เราเราพลาดนะครับ จะทำให้เกมเราเนี่ยเป็น เกมนำเลยนะครับ
I had a family
เพราะว่าเราสามารถ kill เขาได้แล้วก็ได้ assist 1 ด้วยนะครับเกมเราก็
once upon a time.
kill เขาไป 2 ตัวต่อ 1 ตัวนะครับทำให้ต้นเกมเนี่ยเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตังเรานำนะครับ พอ จบ fight เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไป tag creep lane ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกลับมาฟาร์มก่อนก็ได้นะครับ เริ่มเกมมานะครับ ก็แนะนำให้ฟาร์มให้ครบก่อนนะครับ ฟาร์มให้ครบทุกตัวเลยนะครับ จากป่าฝั่งเรานะครับ ไม่ต้องรีบบวกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวต้นซินเนสเทรียเนี่ยมันต้องการของสักชิ้นถึง2ชิ้นก่อนนะครับ ต้องการ boost ตีเร็วก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวมันเนี่ยตีค่อนข้างไวแล้วก็มีอัตราการดูดเลือดไวมากขึ้นนะครับ ก็คอยสังเกต minimap บ่อยๆนะครับ ว่าฝั่งเขาเดินอยู่ตรงไหน ฝั่งเขามาทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็หาจังหวะคอยซ้อนเพื่อนคอยเข้าดีๆนะครับ เนี่ย
Enemy has been defeated.
สกิล ultimate ของเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับเวลาเรากด ultimate ปุ๊บใช่ไหมครับไอ้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยจะเป็นอมตะประมาณ1วินะครับแล้วก็ทำการ stun ศัตรูระยะเวลา1นะครับ แล้วก็มันจะเป็นการแลกเลือดนะครับ มันไม่เชิงแลกเลือดนะครับมันจะเอาเลือด2ตัวเนี่ย มาบวกกันและหาร2นะครับเลือดของเจ้าตัว Sinestrea กับตัวที่มันกดสกิล ultimate โดนไปนะครับมาบวกกันแล้วก็หาร2นะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมีอัตราการรอดมากขึ้นนะครับในช่วงที่เลือดน้อยๆเราสามารถกด ultimate เพื่อเอาตัวรอดได้นะครับเลือดเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเต็มเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรากดสกิลที่3เนี่ยหลังจากที่มันเอาเลือดมาบวกกันหาร2ใช่ไหมครับ Sinestrea เนี่ยจะได้เลือดเพิ่มมาอีกนะครับซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ 20% นะครับก็ทำให้เจ้าตัว Sinestrea เวลากด ultimate เนี่ยนะครับมันจะได้เลือดเพิ่มมาแน่นอนนะครับ 100% นะครับ แต่ก็จังหวะที่กดนะครับก็แนะนำให้ Sinestrea เนี่ย เหลือเลือดน้อยมากๆเลยนะครับแล้วค่อยกดนะครับแล้วก็ฝั่งศัตรูเนี่ยเหลือเลือดเยอะนะครับจะเป็นการลดเลือดฝั่งศัตรูด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มเลือดให้เจ้าตัวเราด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้าง
Want to come with me?
จะตกใจอยู่นะครับอยู่ดีๆว่าเลือดหายไปไหนนะครับเวลาเล่น Sinestrea เราก็ซุ่มอยู่ในพุ่มก็ได้นะครับรอจังหวะเขาเดินมานะครับอย่างจังหวะเนี้ย พอ mage เขาเคลียร์กลางเสร็จใช่ไหมครับเขาก็อาจจะเดินลงมาช่วยเลนล่างนะครับทำให้เนี่ยเราสามารถดักในพุ่มได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่า Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ล้วงค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับจังหวะเนี้ย
You can't say no.
ที่เจ้าตัวไฮยาเตะฟูไนบิสมาใช่ไหมครับมันค่อนข้างแรงนะครับเราสามารถกด ultimate สวนไปได้เลยนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ย
Haven't you lost enough blood yet?
สามารถ ยืนตีหรือยืน fight กับเจ้าตัวไฮยาเตะได้ค่อนข้างดีนะครับในจังหวะที่เรามี ultimate อยู่นะและเจ้าตัว ไฮยาเตะเนี่ยฟูไนบิสมานะครับ มาต่อกันที่สกิลที่ 1 กันบ้างดีกว่านะครับสกิลที่ 1 ของเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันเป็นสกิลการพุ่งไปข้างหน้านะครับตามทิศทางที่เรากำหนดนะครับพอพุ่งไปเสร็จเนี่ยเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยจะอยู่ในโหมดหลับไหลทันทีนะครับโหมดหลับไหลก็คือ Wind Walk นั่นแหละครับหรือว่าโหมดหายตัวนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่เห็นนะครับว่าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยยืนอยู่ใน map นะครับหรือว่ายืนอยู่ตรงไหนเลยนะครับถ้าเราไม่ขยับตัวนะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปนะครับหลังจากที่เจ้าตัว Sinestrea กดสกิลที่ 1 หรือหายตัวเนี่ย มันจะ เป็นการโจมตีแบบพุ่งผ่านศัตรูนะ
I'm the only one left.
ครับซึ่งมันจะโจมตีระยะไกลนิดนึงนะครับแล้วก็ไอการพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยมันเป็น
Just me.
AOE นะครับมันสามารถโดนศัตรูได้หลายตัวนะครับ ก็เวลาเล่นก็ค่อยๆนะครับอย่าเข้าไปห้าวมากนะครับ Sinestrea เป็นตัวที่ ควรจะเปิดจังหวะที่2หรือว่าเข้าไปล้วงตัวบางๆให้ตายเลยนะครับเราไม่ควรเข้าพวกแกล็กหรือพวกแทงอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าจังหวะไหนเข้าไม่ได้นะครับเราก็กลับมาฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ
Family.
คีปฝั่งเราเกิดปุ๊บเราก็กลับมาฟาร์มใจเย็นๆครับเวลาเล่นไม่ต้องรีบมากครับเวลาเล่น assasin นะครับเราก็ต้องใจเย็นๆมากเลยนะครับเพราะว่า assasin เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบางนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ออกของแทงอยู่แล้วนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะออกมาเป็นของที่เร่ง damage มากๆเลยนะครับ ก็ฟาร์มเสร็จก็คอยเก็บ Objective ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าป่าฝั่งเขาไม่ได้มาละลานเรามากๆนะครับ เราก็เก็บ Objective เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรเล็กมังกรใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับทำให้ตังในทีมเราเนี่ยนำนะครับ แล้วก็ได้เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ๋อสกิลที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับ เรามาอธิบายสกิลที่ 2 สกิลที่ 2 ของเจ้าตัว Sinestrea นะครับ มันเป็นสกิลการตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะครับ เราสามารถเลือกโหมดได้นะ
Now,
ครับ ซึ่งทำให้เจ้าตัว
we are bloodbound.
sinestrea เนี่ย มีความยืดหยุ่นในการเล่นมากๆเลยนะครับไอการอัพสกิลที่2เนี่ยเวลาตีใกล้นะครับไอเจ้าตัว sinestrea นะครับมันจะสร้างความเสียหาย 4% ของ HP ที่เสียไปของศัตรูนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร ยิ่งศัตรูเลือดน้อยนะครับ เจ้าตัว sinestrea ตีใกล้ๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะวัดจากเปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไปของศัตรูนะครับ แล้วก็เจ้าตัว sinestrea เนี่ยจะได้อัตราการดูดเลือดด้วยนะครับ จากที่มันตีใกล้นะครับ ซึ่งทำให้ตัวมันเนี่ย
I'm the only one left.
สามารถยืนตีกับพวกแท้งหรือว่าพวกตัวช้าๆ
Just me.
อย่าง offlane ที่เป็นมาลอดหรือว่าโอเมนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ด้วยการที่ มันออกบูตตีไวแล้วก็สามารถดูดเลือดได้นะครับทำให้ตัว sinestrea เนี่ย มันสามารถเอาไปยืนใน offlane เพื่อแก้ทางบางตัวได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ถ้าไม่ได้เอามาเล่นป่านะครับ แล้วก็อีกโหมดที่ 2 อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการตีไกลนะครับ เจ้าตัว sinestrea เนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับ เวลาเจ้าตัว sinestrea ตีไกลนะครับไอ้เจ้าตัวสกิลที่2เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นหนามๆหลายๆอันในรูปนะครับไอ้การตีไกลของมันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการทิ่มแทงตัวเองเหมือนกันนะครับแลกมาด้วยเลือดตัวเองด้วยการตีไกลนะครับ เจ้าตัว sinestrea เนี่ยเวลามันตีไกลนะครับ มันจะเสียเลือด 4% จากเลือดที่มันมีอยู่ปัจจุบันนะครับ หมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าถ้าเจ้าตัว sinestrea เหลือเลือดครึ่งหลอดใช่ไหมครับ เวลาเรากดตีระยะไกลใช่ไหมครับ มันก็จะเสียเลือด 4% จากเลือดครึ่งหลอดนะครับ ไม่ได้เสียจากเลือดเต็มๆจากเลือดของเราเลยนะครับ จากหลอดดำเต็มๆนะครับ มันจะวัดจากHP ปัจจุบันนะครับ ก็คือตอนไอหลอดเลือดสีเขียวๆของเราเนี่ยนะครับ 4% หายไปนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของสกิลที่2เนี่ย สังเกตได้นะครับ เวลาเราตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหรือว่าตี creep นะครับ มันจะมี stack ขึ้นที่บนหัวนะครับ ถ้าตัว sinestrea ตีระยะไกลครบ7 stack นะครับ มันก็จะทำการดูดเลือดกลับมาหาตัว sinestrea นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่
Let's move.
ค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราโจมตีระยะไกลเราก็จะได้เลือดคืนมาเหมือนกันนะครับ จากที่เราเสียไป ซึ่งมันอาจจะไม่ได้คืนมาเท่ากับจำนวนที่เราเสียไปนะครับ แต่ก็ถ้ายิ่งเลือดเราน้อยเนี่ยเวลาตีไกลใช่ไหมครับ เวลาเราได้เลือดคืนมามันก็จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าไอการที่ตีสกิลระยะไกลนะครับ มันจะทำให้ตัว sinestrea เนี่ยเสียเลือดน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันวัดจาก HP ปัจจุบันเนาะ ก็จะทำให้ตัว sinestrea เนี่ยมีอัตราการดูดเลือดเพิ่มแรงมากขึ้นนะครับ จากที่มันเลือดน้อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้สกิลที่2เนี่ยนะครับ เราสามารถตีไปใช่ไหมครับ แล้ว stack บนหัวเนี่ยอาจจะมีอยู่ที่ประมาณ 5-6 stack นะครับ เราสามารถกดเลือกเพื่อไประเบิดที่พื้นได้นะครับไอการที่จะไประเบิดที่พื้นเนี่ย มันก็จะดึงเลือดตัวจากตัวที่เราตีไปนะครับ แล้วก็ไปทำการสร้างความเสียหายที่พื้นได้นะครับไอความเสียหายที่พื้นเนี่ยมันสามารถโดนได้หลายตัวมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้เจ้าตัว sinestrea เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเล่นมากขึ้นนะครับ อ๋อ passive อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวไฮไลท์ของเจ้า Sinestrea เลยนะครับ เป็น Blood Ritual นะครับ สกิล Blood Ritual เนี่ยมันเป็นสกิลที่ 4 หรือว่าเป็นสกิล ultimate อีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Sinestrea เลยก็ว่าได้นะครับ ไอการจะใช้ Blood Ritual เนี่ยมันจะต้อง เก็บ stack ให้ครบก่อน 7 stack นะครับ ก็คือการเก็บ stack คืออะไรนะครับ คือการฆ่าให้ครบ 7 ตัวครับ คือถ้าเจ้าตัว Sinestrea ฆ่าครบ 7 ตัวนะครับ เวลามันกดเจ้าตัว Blood Ritual หรือว่ากดระเบิดเนี่ย จะทำให้ตัว Sinestrea เนี่ยเป็น เรียกได้ว่าเกิดใหม่ดีกว่านะครับ แต่ว่ามันไม่ตายนะครับ พอเรากดปุ๊บหลังจาก3วินะครับ เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันจะทำการระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายรอบๆนะครับ พร้อม stun ศัตรูนะครับ ระยะเวลา 1 วินะครับ แล้วก็ Sinestrea เนี่ยจะเกิดมาด้วยเลือดที่เต็มเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่เชิงว่ามันเป็น bug หรือเป็นอะไรของเจ้าตัว Blood Ritual นะครับพอเราออกเคียวมานะครับ เราสามารถกด Blood Ritual ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเก็บ stack ให้ครบ 7 stack เลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเคียวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำให้ออกในช่วง late game มากๆเลยดีกว่านะครับ ถ้าต้นเกมเราออกเคียวมาเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นการปั่นป่วนศัตรูได้ค่อนข้างบ่อยนะครับในการกด Blood Ritual แล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่เกิดมาเนี่ยเจ้าตัว Sinestrea เวลาออกเคียวนะครับเลือดมันจะเท่าเดิมนะครับ เลือดมันจะไม่ได้เกิดมาเต็มเหมือนเจ้าตัวเวลามันเก็บ stack ครบ7 stack นะครับ ก็
You lost
อาจจะไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะครับ ในส่วนของพลังแฝงในเกมนี้ที่เราเอามานะครับ เราใส่มาเป็น Shadow Blade นะครับ Deadly Call แล้วก็ Curse of Death นะครับ ที่เราใส่มาเป็นเซตนี้เนี่ย เพราะว่าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ย มันต้องการเร่ง damage นะครับในการสร้างความเสียหายให้ศัตรูนะครับ เราก็เลยใส่มาเป็น Shadow Blade เวลาเรากดสกิลที่ 1 วิบวับวิบวับไปนะครับ จะทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ย
I'm the only one left.
ตีแรง ขึ้นนะครับ
Just me.
ก็ อันต่อมาก็เป็น Recovery Plus แล้วก็ Gunslinger นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆอยากชม ตัวละครตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ